ไม่มันมันเป็นเหมือนแบบเสียงคนแบบวุบเข้าวุบออกมันเป็นเสียงวุบวุบเราเราแบบสะดุ้งตื่นอ่ะพอจ๋าสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็มองไปรอบๆว่ามันเสียงอะไรวะ
อืม
ประตูที่เราปิดอยู่อ่ะมันแง้มออกพี่แจ๊ค
เฮ้ย
อืม
คือเราลงกลอนนะจ๋าจำได้ทุกอย่างเป๊ะว่าลงกลอนไปแล้ว
อ่า อ่า
คือมองผ่านประตูออกไปเนี่ยจ๋าเห็นอีกแล้วครั้งนี้เนี่ยคืออุ้ยจ๋าขนลุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างร่างนั้นไม่ได้เดินแต่ว่ากำลังลอยอยู่
หา
อ่า
เป็นการลอยวนไปรอบๆชั้นสองมันจะเป็นแบบห้องอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็เป็นโถงบันไดที่มันเดินลงไปได้
อ่า อ่า
เห็นเขาลอยอยู่รอบๆแล้วหนูทีนี้ตกใจมากก็เลยเดินไปที่ประตูพยายามที่จะดูว่ามันคืออะไรกันแน่คือใครคือกลัวนะแต่ว่าก็อยากรู้อ่ะพอไปปุ๊บเดินกำลังจะถึงประตูก็เห็นว่าร่างร่างนั้นนั้นปุ๊บหายเข้าไปในห้องพระคือต้องบอกก่อนว่าห้องพระกับห้องนอนจ๋าเนี่ยมันอยู่ข้างกันแล้วโอเคต้องรู้ให้ได้คือกลัวนะแต่ก็ต้องหาคำตอบก็เลยเปิดไฟทุกดวงแล้วก็เปิดไฟในห้องพระเข้าไปในห้องพระเข้าไปนั่งในห้องพระสักพักเนี่ยก็รู้สึกคือมันรู้สึกหายใจไม่ออกรู้สึกกระอักกระอ่วนตลอดเวลาพี่แจ๊คแต่ก็เลยนั่งลงแล้วก็มองไปรอบๆสังเกตสิ่งผิดปกติที่อยู่ในบ้านที่อยู่ในห้องพระนั้น
ครับ อืม ครับ
แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าที่แฟนเคยเล่าว่าเห็นร่างร่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ห้องนอนนะที่เขาเจอแต่มันคือห้องพระห้องนี้
อ่า โอ้อืมอืมห้องพระนะ ห้องพระนะเออเออเออ
ใช่ ใช่แล้วผู้หญิงจะเข้าไปอยู่ได้ยังไง
เออเออ
สาก็เลยโอเคงั้นเรามาสำรวจห้องกันคือ
อืม
โดยปกติต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะไปจับไปแตะอะไรของพ่ออยู่แล้วโดยเฉพาะของศักดิ์สิทธิ์ของขลังที่ในบ้านเนี่ย
ครับ
ไม่ได้คิดเลยว่าจะไปแตะอะไรแต่วันนั้นคิดอะไรไม่รู้จ๋าหยิบพระทุกองค์เนี่ยลงมาวางเรียงกันอ่ะตรงนี้พระองค์เล็กองค์ใหญ่พระผงนะก็จะวางเรียงกันไว้หมดเลยแล้วทีนี้ก็นั่งพิจารณาอยู่ว่ามันมีอะไรแปลกปลอมที่เข้ามาในบ้านเราไหมก็ไม่เห็นนะพี่แจ๊คจนจังหวะหนึ่งที่จะหยิบพระเขาเรียกว่าพระพุทธรูปที่เป็นองค์ใหญ่ๆ
อืม
ที่จะหยิบขึ้นไปตั้งมันมีของสองสิ่งหล่นลงมา
จากพระพุทธรูปเหรอ
ใช่จากใต้ฐาน
เฮ้ย เออเออเอออุ้ยนึกถึง
ตก
เรื่องใน The Ghost เราเรื่องหนึ่งอะแรงกว่าที่คิด
ประมาณนั้นประมาณนั้นเลยพี่แจ๊ค
เออเออเออ
แล้วที่หล่นลงมาก็คือพี่แจ๊คนึกภาพว่ามันคือสีผึ้งกล่องสีผึ้งนะตลับสีผึ้งที่เหมือนตลับนวดอะ
เออ เออ
เออ
พอเราเปิดเข้าไปอะสิ่งที่เห็นก็คือมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นซากอะไรสักอย่างนึงที่มันแตกหักมันพังแล้วอะ
อืม
อืม
คือจะพยายามมองว่ามันคือกระดูกไหมแต่มันก็ไม่ใช่ก็ไม่กล้าแตะนะเพราะกลัวด้วยก็เลยอ่ะโอเคที่ตกใจกว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ตกมาเหมือนกัน
อืม
มันคือรูปปั้นสีแบบดำเมี่ยมเลยพี่แจ๊ค
อ๋อ
อืม
แล้วก็ลักษณะรูปปั้นนั้นมันนั่งยองๆเหมือนนั่งทับประหลัดขิกอ่ะ
อ๋อ
อืม